สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้วันอังคารนะจ๊ะ พรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ แต่ไปรษณีย์เขายังปิดทำการอยู่นะคะ เปิดอีกทีเป็นวันอังคารจัดส่งอังคารที่ 4 มิถุนายนนะคะ ของจะถึงลูกค้าประมาณวันพุธพฤหัสหรือศุกร์ไม่เกินนี้ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะละแวกใกล้เคียงกันก็จะถึงประมาณวันพุธ นะคะ พุธพฤหัสไม่เกินนี้หรอกแต่ถ้าลูกค้าทางภาคใต้ จะถึงประมาณพฤหัสหรือศุกร์ประมาณนี้โดยประมาณนะคะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นเลย คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ วันนี้คัดมาให้ทั้งหมด 12 เซตเนาะในราคาพิเศษเซตละ 175 บาท แถมชุดบำรุงนะคะ เป็นยากันเชื้อรา เป็นปุ๋ยเม็ดออสโมโคสแล้วก็สตาร์เกิลจี แถมชุดบำรุงบอนสีให้ทุกเซตด้วยนะคะสำหรับการซื้อวันนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนไปดูบอนสีเซตนะคะ พาแวะมาดูใบก้ามปูก่อนแม่ค้ามีใบก้ามปูจำหน่ายนะ แพ็ค1กล่องแบบนี้ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลนะคะ จะแพ็คเป็นถุงละ 1 กิโลแบบนี้ทั้งหมด 5 ถุง จะมีแบบนี้ทั้งหมด 5 ถุงนะคะ อันนี้ถุงละ 1 กิโลนะคะ โอนจะอยู่ที่ 130 บาทนะคะ ปลายทาง 170 บาท ต่อ 5 กิโลเนาะ ปลายทางถ้ารับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ เป็นใบล้วนๆนะคะ ไม่ได้ผสมแกลบ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะ นี่นะจ๊ะ ใบล้วนๆเลย ใช้ดี อุ้มน้ำได้ดี เก็บความชื้นได้ดี คัดสรรส่วนที่ดีที่สุดมาให้ ใบก้ามปูมีเยอะแยะมากมายเลยลูกค้า แต่อยู่ที่ว่าเรามองถูกไหม เรามองออกไหมว่าเราต้องใช้ส่วนไหนสำหรับบอนสี เพราะมันชื่นชอบแบบไหนมากที่สุด ส่วนไหนปลูกแล้วมันเจริญเติบโตดีที่สุดนะคะ แม่ค้าคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้นะคะ ก็คือใช้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปกี่กล่องกี่มากี่ถุง ลูกค้าก็จะได้ เนื้อแบบนี้หน้าแบบนี้เลยนะคะ จะไม่มีว่าถุงนี้ใบใหม่ ถุงนี้ใบเก่า ถุงนี้เป็นดิน ถุงนี้ไม่มีใบใหม่ จะเกรดเดียวกันมาตรฐานเดียวกันแบบนี้นะคะ เชื่อใจไว้ใจกันได้เลยแม่ค้าขายของคุณภาพนะคะ เรา เขาเรียกว่าขายคุณภาพอะนะคะ ไม่เน้นขายไปที นะคะเผื่อลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้าก็กลับมาอุดหนุนแม่ค้าได้เรื่อยๆ ได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใบก้ามปู ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรสั่งแต่ใบก้ามปูก็ได้นะคะ เพราะว่าส่งแยกกันอยู่แล้วนะคะ มาดูบอนสีจ้า ฝากเบอร์หรือยัง สนใจเซตไหนหรือสนใจใบก้ามปูนะคะ โทรได้เลย 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ มีเฟซทักเฟซ มีไลน์ทักไลน์ ไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์นี้เลยนะคะ 0805194988 รับอะไรเซตไหนหรือรับใบก้ามปู รับกิโลโอนหรือปลายทาง แจ้งแม่ค้านะจะได้ทำการจดชื่อที่อยู่สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ มาดูบอนสีกันวันนี้คัดมา 12 เซตจะมีตรงใจบ้างหรือเปล่านะคะส่วนมากก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มเข้าวงการบอนสี ฉันเริ่มหลงไหลในเสน่ห์ของใบบอนแล้วนะคะบอนสีเป็นไม้โชว์ใบนะคะเป็นไม้โชว์ใบ บางครั้งเมื่อสุดการเจริญเติบโตเขาแล้วใบเขาก็มีอาจร่วงโรยทิ้งไปบ้าง ก็เช่นเดียวกับไม้ดอกละค่ะ เหมือนกุหลาบเนาะเมื่อเขาบานสะพรั่งให้ความสวยงามจนสุดแล้วมันก็มีร่วงโรยไปบ้าง แต่ถ้าว่าเดี๋ยวดอกใหม่มันก็แทงขึ้นมาใช่ไหมเช่นเดียวกันบอนสีก็เช่นเดียวกัน ถ้าใบนี้ร่วงโรยลงไปใบใหม่เขาก็จะแทงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติเราไม่ต้องซีเรียสเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินเลี้ยงเพื่อความสนุกสนานนะ พวกเซตพวกนี้เหมาะสำหรับมือใหม่เพราะอะไรเพราะว่า ท่านที่เลี้ยงไว้เยอะแล้วอะที่เลี้ยงมานานแล้วเขาก็จะมีไม้พวกนี้แล้ว <laughs> นะคะเรื่องของเรื่องเขาก็จะสะสมไม้พวกนี้ชื่อตามเนี้ยไว้แล้วค่อนข้างเยอะนะคะมีแล้วเขาก็ถ้ายังรอดปลอดภัยอยู่เขาก็ยังไม่ซื้อซ้ำเนาะแต่ถ้าของใครบางทีล้มหายตายจากหรือยุบไปไม่เห็นหน้าค่าตาแล้วก็อาจจะซื้อไปเพิ่มไปเติมได้นะคะ มาดูกันเซตที่1นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่จากกระถางใหญ่แล้วก็มาที่กระถางเล็กเนาะ1เซตจะมีทั้งหมด3ต้นนะคะ175ส่งฟรีมีปลายทางแถมชุดบำรุงบอนสีให้ด้วยนะคะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยมีชื่อว่านายทองเหม็นนะคะตับวีรชนจะเริ่มกัดแดงมาแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อมาเป็น พรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวติดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ1ต้นและต้นนี้นะคะทราบชื่อแล้วนะชื่อว่า อีกทีหนึ่งก่อนไหมคะลืม ทราบชื่อแล้วนะคะมีชื่อว่า จอมพลนะคะมีชื่อว่าจอมพลนี่ขออนุญาตยืมภาพจากเน็ตนะคะนึกออกแล้วชื่อว่าจอมพลโตขึ้นนะคะถ้าเขาได้แดดดีแล้วจะกัดสีแบบนี้นะคะเล็กๆอ่อนๆสีก็จะมาแค่นี้อยู่จอมพลนะคะชื่อจอมพลให้ไปด้วย1ต้นและแถมชุดบำรุงบอนสีนะคะยากันเชื้อราจากตัวนี้ให้ไป1ซองอันนี้ใช้ได้เยอะเลยนะตวง1ช้อนเล็กๆแบบนี้นะคะต่อน้ำ5ลิตรฉีดพรมให้ทั่วเลยเป็นประจำทุกๆ 7-10 วันป้องกันเชื้อรานะลูกค้าเชื้อราถ้าเกิดแล้วแก้ไขไม่ได้ต้องเด็ดทิ้งตัดทิ้งรอแตกใบใหม่อย่างเดียวเลยแต่ถ้ายังไม่เกิดช่วงนี้ป้องกันได้ฉีดพรมไว้เลยช่วงนี้หน้าฝนแดดเขาจะไม่ค่อยมีแดดเขาจะไม่ค่อยจัดความชื้นบางทีมันเยอะเกินไปนะคะมันไม่ได้แดดได้แสงมันทำให้เกิดเชื้อราเนาะเอาตัวนี้ไปแล้วก็มีปุ๋ยเม็ดนะคะชนิดดูดซึมโรยไว้ในกระถางนะคะสัก4เมล็ด5เมล็ดพอไม่ต้องเยอะเขาจะเวลารดน้ำเขาจะค่อยละลายเขาเรียกละลาย ตัวยาตัวปุ๋ยนะคะ ลงดินทุกวันทุกวันเป็นแบบดูดซึมนะคะ แล้วก็สตาร์เกิลจีกำจัดเพลี้ยและแมลงในดินจ้ะก็เอาโรยไว้ในดินได้นะคะ ป้องกันเพลี้ยและแมลงในดินป้องกันเพลี้ยขึ้นลำต้นนะจ๊ะแถมให้ในทุกๆชุดเลยนะคะ แถมให้ด้วย นี่3ต้นนี้และชุดนี้จัดอยู่ในเซตที่1จ้ะ175ส่งฟรีมีปลายทาง175 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ต่อมาเซตที่2จ้ะอันนี้แถมให้ทุกชุดนะแม่ค้าไม่ต้องหยิบไปตลอดเนาะ ต่อมาเซตที่2ค่ะ ก็จะมีเป็นสาววารินนะคะ สาววาริน1ต้น โตขึ้นสวยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหนุมานสืบมะคานะคะ1ต้น อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์ค่ะ1ต้นนะคะ3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2จ้า ต่อมาเซตที่3นะคะ เซตที่3อันนี้เป็น เทพเทวานะคะ ป้ายมาแล้วแบบนี้เทพเทวา1ต้น อันนี้จอมพลนะคะ1ต้น แล้วก็มีเป็นพรเจ้าสัวอีก1ต้น3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3จ้ะ ต่อมาเซตที่4นะคะ เซตที่4เป็นพันดาว นางวิชุดา แล้วก็พันท้ายนรสิงห์นะคะ อย่าลืมว่าแถมชุดยาบำรุงให้ด้วย สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4ค่ะ ต่อมาเซตที่5นะจ๊ะ เซตที่5อันนี้เป็นเท้าฮีรันพนาศูนย์นะคะ1ต้นนะ ลงหัวหมดแล้วเห็นไหม มันมีดอกมาแล้วนะคะอันนี้เป็นงานหัวเลยนะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้ใบแก่นะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ1ต้น หลวงปู่ทิมอีก1ต้นจ้า3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5นะ ต่อมาเซตที่6ค่ะ เซตที่6นะคะ จะมีเป็นอัมพรนะคะอัมพร1ต้น อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ เนี่ยเขามีเชื้อด่างนะ แต่ใบบนก็ยังไม่ติดมาด้วยนะคะ หน้าสวย1ต้น อันนี้ปัทมราชอีก1ต้นจ้ะ อย่าลืมว่าแถมชุดบำรุงบอนสีให้ด้วยนะคะ ในทุกๆเซตเลย3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6นะคะ ต่อมาเซตที่7จ้ะ เซตที่7นะคะ อันนี้เป็นตะเคียนทองนะคะ ฟอร์มกอแน่นๆนะคะ ฟอร์มกอแน่นๆ มีหลายต้นมากๆนะคะ ตะเคียนทอง1ต้น อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์1ต้น พรหมพิมาน1ต้นค่ะ3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7ต่อมานะคะ เซตที่8นะ จะมีเป็น ศรีกาญจนานะคะ ตัวนี้เป็นเจน1นะคะ ให้ไปด้วย1ต้นนะคะ ป้ายมาแล้ว หลวงปู่ทิมจ้า1ต้นนะคะ แล้วก็มีเป็นเท้าหิรัญพนาสูรนะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ อีก1ต้น3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8จ้า ต่อมาเซตที่9นะคะ ให้เป็นรัตนสินค่ะ1ต้นนะจ๊ะ อันนี้สีสุภัสสร1ต้น แล้วก็เป็นหลวงพ่อพูน1ต้น3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9ค่ะ ต่อมาเซตที่ 10 นะคะ เป็นชินบัญชรนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเริ่มกัดลายมาแล้ว 1 ต้น สาววารินค่ะ 1 ต้น สาวนครชัยศรี 1 ต้น 3 ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 10 จ้า 175 นะลูกค้าส่งฟรีมีปลายทางให้ ส่งของวันอังคารนะจ๊ะ ใครสั่งแล้ว รบกวนโน้ตเอาไว้ด้วยว่าสั่งร้านเนี้ยวันอาทิตย์แม่ค้าส่งวันอังคารนะคะ บางท่านไม่เข้าใจสั่งแล้วก็นั่งรอเลยฉันสั่งวันอาทิตย์จันทร์และของยังไม่ถึงเลยโทรทวงละอังคารของยังไม่ถึงเลยโทรทวงละนะคะ ฟังแม่ค้าแจ้งด้วยว่าส่งรอบส่งวันอังคารไปรษณีย์เปิดทำการวันอังคารนะ สั่งวันอาทิตย์ก็จริงแม่ค้าส่งออกจากแม่ค้าเนี่ยวันอังคาร ของจะถึงลูกค้าประมาณวันพุธพฤหัสประมาณนี้นะคะ ป้องกันการลืม ป้องกันการวิตกกังวลลูกค้ารบกวนจดหรือโน้ตเอาไว้ ว่าสั่งบอนสีจากสวนนิสาพรบอนสีเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แม่ค้าส่งอังคารของจะถึงประมาณพุธพฤหัสโน้ตไว้แบบนี้นะลูกค้าเราจะได้ไม่ตกใจจนเกินไปว่าเฮ้ยฉันน่ะสั่งไปหลายวันแล้วนะเว้ยของยังไม่เห็นมาถึงเลยอย่างนี้นะคะ แม่ค้ามีรอบส่งชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เราพยายามจดเพราะเราจะขี้ลืมกันส่วนมากนะคะ เราจะขี้ลืมกันเด้อแม่ค้าเองก็ลืมนะ ต่อมานะคะเซตที่ 11จ้ะเซตที่ 11 จะมีเป็นเท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชน 1 ต้น 1 กระถางมีต้นลูกแทงมาแล้วด้วยนะคะสีสุภัสสร1ต้นรวยล้นฟ้าไทยอีก1ต้นแถมชุดยาบำรุงนะคะบอนสีนอกตู้อีก1ต้นนะให้ไป3ตัวยาเลยยากันเชื้อราปุ๋ยเม็ดและสตาร์เคิลจีนะคะนี่จ้ะช่วงนี้ที่เน้นสำคัญเลยก็ยากันเชื้อรานี่แหละนะคะให้ไปซองแค่นี้ใช้ได้เติบเลยเด้อลูกค้าให้ช้อนตวงไปด้วยนี่เห็นไหม ตักแค่1ช้อนเนี่ย1ช้อนเนี่ยผสมต่อน้ำ5ลิตรนะคะถุงที่ให้ไปนี้ใช้ได้เยอะนะคะแม่ค้าใช้เป็นตัวรากาศซึ่งรากาศเขาจะมีแต่แพ็กเกจที่มันใหญ่นะคะเขาจะไม่มีเป็นซองเล็กๆขายเพราะฉะนั้นแม่ค้าก็จะมาแพ็คเป็นซองเล็กๆแบ่งปันเอาไว้ให้ลูกค้าเนาะแจกจ่ายให้ลูกค้าไว้เลยลองทดลองใช้กันนะคะแม่ค้าใช้เป็นตัวของรากาศนะอันนี้แถมให้ต่อมาเซตที่12สุดท้ายแล้วนะคะจะมีเป็นรัตนสิน1ต้นสาววาริน1ต้นและพรหมพิมาน1ต้นนะคะ3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่12 175 บาทเท่านั้นลูกค้าส่งฟรีมีปลายทางนะคะใครมีแล้วซื้อไปเลี้ยงได้อีกก็ได้นะคะเพิ่มเติมขยายไว้อัพไซส์กระถางจะได้เอารวมกอไว้เป็นหลายๆต้น หรือใครยังไม่เคยเลี้ยงนะคะอยากลองเลี้ยงรับ ไม้เซตพวกนี้ไปได้เลยนะคะเพราะมันจะเป็นราคาย่อมเยาก็คือไม้เซตลูกค้าเลือกต้นไม่ได้แม่ค้าจัดเซตมาให้ก็จะใส่เป็นราคาพิเศษไปให้นะคะราคาเขาก็จะย่อมเยาเป็นราคา รวมส่งให้แล้วไปให้นะคะ ก็จะย่อมเยาวกว่าซื้อเดี่ยวเนาะซื้อเดี่ยวบางครั้งลูกค้าเลือกต้นเลือกฟอร์มได้ แต่ก็อย่างว่าแล้วแต่หน้าไม้อีกนะคะ ไม้เซตเราเลือกได้เป็นแค่เซตเท่านั้นเลือกต้นไม่ได้ ก็จะเป็นอีกเรทราคาหนึ่งนะคะ ก็จะให้เป็นราคาแบ่งปันแบบนี้ แต่ถ้าใครเข้าใจวัฏจักรของบอนสี อย่างเช่นต้นเนี้ยโอ้ยใบมันเสียนะไม่ต้องซีเรียสเลย บอนสีใบใหม่มันแตกขึ้นมาเรื่อยๆเสมอใบเก่ามันต้องทิ้งไปอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้คงกระพันใบเสียแบบนี้ถาวรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจเขาก็จะรีบคว้ากันเลย ราคานี้ต้องเข้าใจว่าการซื้อของออนไลน์มันมีค่าส่งนะคะ คิดคำนวณเผื่อค่าส่งให้พ่อค้าแม่ค้ากันบ้างเด้อนะคะ บางครั้งอย่าใช้คำว่าส่งฟรีได้ไหมเลย เพราะทุกครั้งทุกกล่องทุกชิ้นที่ออกจากแม่ค้านะ ไปถึงที่ขนส่งเขาก็คิดค่าส่งทุกชิ้นทุกกล่องนั่นละจ้ะลูกค้า เวลาพ่อค้าแม่ค้าท่านใดจัดโปรโมชั่นอะไรก็ขออนุญาตเป็นไปตามนั้นเนาะเราสามารถเลือกบริโภคได้อยู่แล้วสำหรับลูกค้านะลองดูพิจารณาราคาถ้าถูกใจก็ทักมาเนาะแต่ถ้าพ่อพ่อแม่แม่คิดว่ายังไม่ถูกใจราคาใด ๆ ก็ผ่านก่อนได้นะคะ ของดการต่อรองนะ เพราะว่าหนูเปิดราคาอันนี้ก็คือต่ำสุดแล้วนะคะ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีของแถมให้ด้วยนะคะ ก็พิจารณาราคาก่อนซื้อ เราใช้สิทธิ์ผู้บริโภคได้เต็มที่เลย เราสามารถเลือกแสวงเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เราได้นะคะ เช็คราคาหลาย ๆ ช่องหลาย ๆ ร้านหลาย ๆ ที่ก่อนได้นะคะ แต่ถ้าช้าวนกลับมาอีกทีไม้หมดนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ ให้ดูอีกทีนี่มีของแถมให้ด้วยนะจ๊ะ เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้จ้ะ12 เซต เซตละ 175 บาท ส่งฟรีมีปลายทางให้ ใครไม่สนใจบอนสีไม่เป็นไรนะ สั่งซื้อใบก้ามปูของแม่ค้าก็ได้นะคะ จัดส่งให้แยกกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าป้องกันการเสียหาย ต่อให้ใครสั่งไอ้บอนสีด้วยใบก้ามปูด้วยแม่ค้าก็แยกส่งนะ เพราะว่าส่งพร้อมกันไม่ได้ใบก้ามปูมันหนัก บางทีมันไปตีลังกาหกเขมรอย่างเงี้ย มันทับบอนสีแล้วก็เกิดความเสียหายนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็เช่นเคยนะจ๊ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ